สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือสำนักงานกสทช.
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของ ไฮไลท์ ไฮเทค ทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหว เราจะมาไฮไลท์ให้คุณได้ทราบกัน ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อน 2 ทุ่มนิด ๆ ทาง Spring News แบบนี้กับเฟื่องลดาสรานีค่ะ ไฮไลท์แรกนะคะ ชอบดราม่ากันบน Facebook นักใช่ไหม ล่าสุดค่ะ Facebook ก็เลยเปลี่ยนการตั้งค่าสถานะการโพสต์นะคะ แรกเริ่มจากสาธารณะเป็นแบบแค่เพื่อนค่ะ
เดี๋ยวนี้ค่ะต้องบอกว่าคนเรามีความอดทนน้อยลงเยอะค่ะ เอะอะอะไรก็ดราม่ากันง่ายๆเลยทีเดียว Facebook เห็นท่าไม่ค่อยดีค่ะ คนทะเลาะกันเยอะ จึงตัดสินใจเปลี่ยนการตั้งค่าอัตโนมัติ เมื่อคุณแชร์ข้อความหรือว่า status จากเดิมค่ะที่เป็นสาธารณะหรือว่า Public พอคุณพิมพ์แล้วกดโพสต์มันจะไปทั่วเลย เปลี่ยนค่าตั้งต้นเป็นเฉพาะเพื่อนแทนทำให้ข้อความที่คุณโพสต์มีคนเห็นน้อยลง วิธีนี้นะคะทำให้โอกาสเกิดดราม่าอาจจะน้อยลงไปด้วย ถ้าคุณต้องการแชร์ข้อความให้ทุกๆคนเห็น คุณต้องเลือกที่มุมขวาล่างของกล่องข้อความค่ะ เปลี่ยนเป็นแชร์สู่สาธารณะ จึงจะเห็นกันทุกคน แนวคิดนี้น่าจะช่วยให้อารมณ์ของคนบนโลกโซเชียลสงบลงได้บ้างนะคะ
ในยุคที่ทุกอย่างอยู่ในการแชร์ภาพแบบนี้นะคะ หลายคนก็ชอบที่จะใส่ข้อความเข้าไปในรูปภาพ แต่ว่าจะหาแอปที่ข้อความสวยๆเนี่ยก็ยากพอสมควรค่ะ วันนี้เพิ่งมีแอปมาแนะนำกับ Letter Lure
การใส่ข้อความหรือว่าตัวอักษรลงบนภาพถ่ายค่ะ ช่วยให้ภาพนั้นมีความหมายลึกซึ้ง สื่ออารมณ์ได้มากยิ่งขึ้น แต่บางครั้งค่ะพื้นที่ในภาพนั้นมีจำกัด ข้อความแบบแถวตรงๆ ก็คงจะไม่ค่อย work และทำให้อารมณ์ของภาพดูจืดลงด้วย เฟื่องขอแนะนำแอป Letter Lure ค่ะ แอปนี้ค่ะช่วยเสริมจินตนาการแบบ art ๆของคุณอย่างเต็มที่ทำข้อความหรือตัวอักษรแบบ 3D ใส่เอฟเฟกต์ให้กับภาพ ปรับแนวของข้อความเป็นรูปทรงต่างๆ หรือโค้งรับกับวัตถุต่างๆ ในภาพได้อย่างสวยงาม ซึ่งดูจากภาพตัวอย่างแล้วนะคะก็จะรู้ว่าพอข้อความมันมีลูกเล่นแล้ว ภาพจะดู art ขึ้นเป็นกองเลยทีเดียวค่ะ ถ้าอยากได้อะไรแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ลดราคาอยู่ 0.99 เหรียญหรือฟรีถ้ารอจังหวะดีๆค่ะ
ปัญหาหนึ่งบนสังคมออนไลน์ที่คนมักประสบนะคะก็คือการถูกขุดคุยเรื่องราวในอดีต บางทีแฟนใหม่มาเจอเรื่องราวแฟนเก่าอุ้ยดราม่ากันเป็นแถวค่ะ แต่ว่าถ้าคุณอยากหลีกเลี่ยงปัญหานี้นะคะแนะนำโซเชียลเน็ตเวิร์กนี้เลยค่ะ Voycee
บางครั้งนะคะการที่เราเปิดเผยอดีตของตัวเราเองอาจจะเป็นบ่อกเกิดแห่งอันตรายได้ค่ะ ใครที่มีปัญหาต้องการปกปิดอดีตของคุณ ลองใช้แอป Voycee เป็นแอปโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบใหม่นะคะซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อรักษาความปลอดภัยในข้อมูลของผู้ใช้งาน โดยแอปตัวนี้ค่ะจะไม่ทำการเก็บข้อมูลโพสต์เก่าๆของผู้ใช้งาน เพื่อให้เราอยู่กับ status ปัจจุบันเพียงอย่างเดียว และสิ่งที่คุณทำลงไปจะไม่มีผลตามภายหลังด้วย เพราะมันจะถูกลบทิ้งทั้งหมดเมื่อคุณโพสต์ status ใหม่ขึ้นมา ดูแล้วนะคะก็เป็นระบบที่แปลกดี ไม่มีอดีตมีแต่ปัจจุบันส่วนอนาคตก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
ก็ถือว่าเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กแนวใหม่สำหรับคนที่อยากจะลืมอดีตที่ผ่านมานะคะ และอย่าลืมค่ะ ทุกเทคโนโลยีที่เคลื่อนไหวนะคะ เราจะมาไฮไลท์คุณได้ทราบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ แต่ถ้าใครอยากติดตามข่าวสารวงการไอทีตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ beartai.com เลยค่ะ หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน b e a r t a i High Tech ก็ได้นะคะ ได้ทั้ง iOS Android และ Windows Phone ค่ะ วันนี้เฟื่องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย